ผมจะมาเอาชีวิตรอด เฮ้ยเอาชีวิตรอดอะไรอ่ะเอาชีวิตรอดนั่นแหละผมไม่ได้นานแล้วก็อยากกลับมาเล่นก็เล่นกับฟิลไปนิดนึงนะ บอกเลยว่าอุปกรณ์ยังเหล็กยังหินอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงก็คือ เจ้าห้องนี้ที่ผมได้ทำกับฟิลไปเจ้าแค่นี้ เราจะทำให้ห้องมีปะล่ะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดครับเราต้องแบบ สร้าง
ครับตะโกน
เดี๋ยวจะใส่เพลงให้กันเฮ้ยมีหมู ใช่ป่ะ
อ่า
ไม่แกะแป๊บๆใช่ป่ะไม่รู้ ก็ตาถั่วน่าจะตาถั่วเลย มาสร้างตรงนี้ให้ห้องนี้เสร็จ นี่อยากขุดตรงนี้ไป ขุดไปไม่น่าจะโดนทำอ่ะ ไม่โดนไม่โดน ถ้าจริงๆจริงไม่ทำตรงนี้ ไม่เชื่อขุดดู สวัสดี <laughs> ตกใจ
ไม่ต้องห่วงหนูฆ่ามันเลย
ไม่ทำอ่ะไม่เจอ
พี่ร้อยแค่หนูวางแต่ตอนบิ๊กให้นะ
มีเหรอ
เนี่ย
เวียบขโมยพี่เอ้ยมาขุดตรงนี้ดิเนี่ยขุดตรงนี้
แค่วางให้นะ
ขุดเลยเนี่ยขุดตรงนี้ก่อน
แค่ค่อยวางแค่หนูวาง
ขุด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 ช่วยขุดสิ ขุดตรงเนี้ย เจ็บมันเป็นถ้ำยังไง อยากจะเกาะลอยฟ้าเลยไม่ต้องขุดไปตรงนั้นแล้วมันจะไปเจอถ้ำไอ้ตรงแมงมุมที่จะมีที่ขุดตะเกียบ ขุดตรงนี้ไปขุดไม่หมดพอที่ห้องเราแค่นี้ก็น่าจะพอ เดี๋ยวเฟือ ป่าวางเลยฟิล
เฮ้ยจะมาบาง
ไอ้เหี้ยป่าโทษพี่บางฟิลตั้งใจจะตีพี่เปล่า
ไว้ ฉันต้องใช้แกะหินก้อน
ทุบได้ทุบได้ไม่เป็นไรมันไม่หายไม่หาย เฮ้ยหมดเดี๋ยวใครฟิลพี่จะเลิกตีพี่จะให้เป็นถาดที่พี่ขุดไว้แต่พี่ขุดไม่หมด ที่เราต้องขุดถาดตอนนี้ถาดเราจะหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเด็ก ฟิลไม่เด็กด้วย
ขอเดี๋ยวไปเถอะ
เราต้องแบ่งกันดี
พี่น้อง
ว่าไม่ใช่พี่ขุดถาดคนนี้มันเยอะมากเลย รวดเลยพี่ฟังรวดเลยตัวพี่แอบเลย งั้นพี่จะรีวิวคนเดียวนะ ไม่ใช่พี่ขุดอ่ะ ไอ้ใจพี่ขุดหมดพี่จะรีวิวหมดอ่ะ มันต้องมาทั้งหมดแล้ว
พี่คนสติดีโน่
หมดแล้วฟิลปักทอดไว้ไปทาง monster กันนั่นเราเกิดจากข้างบนนี่แหละ อ๋อวางหมดแล้ว แบบ ตอนนี้ก็เหลือข้างบนใช่ปะล่ะคลิปนี้อาจจะดูสั้นมากเลยฟิลขุดข้างบนหน่อยดิมาดิไปดิ เราต้องช่วยกันทำข้างบนน่าจะเป็นพื้นไม้
แล้วก็วางกับต้นบิ๊กค่ะ
ไม่ พื้นไม้นี่เองข้างบนที่พี่ขุดปะแค่ตรงนี้ก็พอ มาขุดกันให้เสร็จเลยดีกว่าตรงที่โคตรสุดยอดเลย เนี่ยใกล้ๆนี่ก็มีฟิล ไปไหน
โอเค
นี่ได้มาแล้วฮะ
ไม่ลาม
เราเข้าบ้านเลยเหรอเข้าเลยอะ จะเอาไม้โอ๊กหรือจะเอาไม้ดำไม้โอ๊กแหละสบายดี
มายัง
ไปที่เข้าบ้านครับรออะไรอะไอ้ฟิลตัดตรงนี้เลยเหรอ เอาดิ
นู่นอยู่ข้างบน
ตัดดิรออะไรล่ะ ตัดทั้งหมดเลย หมดละหมดเร็วมาก ตัดทั้งหมดหมดไหม เอาหมดแล้วเข้าบ้านมา ตรงนี้เป็นรูเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราเปลี่ยนบ้านโศกกลางของเราตรงนี้ด้วยนอนเลย โอ้โหฟิวเนี่ยฟิวชอบ
เฮ้ยเฮ้ย เออ เตาปิ้งอาหารหนู แล้วใครมันเป่าสเต็กแกะไว้ด้วยเนี่ย
พี่อะเอาไปดิ
แล้วเก็บไว้ไอ้กล่อง
แล้วฟิวจะไม่วางไม้กับพี่ใช่ไหม พี่ว่ามันน่าจะพอแล้วมั้งหรือเปล่าไม่พอหรอ เปล่านะดูก่อน ถ้าไม่พอก็เหลือตาฟิวแล้ว ไม่พอฟิวมาวางเลย ฟิวมาวางฟิวมาวางเร็วๆ ฟิวก็ไป นี่ไง
โอ้ย
เหลือแต่กล่องที่เราต้องใส่แล้วก็ประตู ขุดดิน โอ้ยอย่าบังดิ เอา
อะไรวะ
จุดไฟแช็กตัวเองเอา เราต้องเอาอย่างนี้เราต้องไม่ต้องขุดหรอก พื้นตรงนี้เราทำเป็นพื้นหิน
แอปเปิ้ล
โอ้
โอเค
ไม่เปลืองหรอกไอ้นี่เปิ้ล
ดูจับตาดูได้
เราเหลืออะไรวะไอ้นั่นไง ประตู
หิวเลือดจังเร็ว
เราเหลือประตูใช่เราเหลือประตู มันมาจะไม่พอนะ เรามาตัดไม้กัน โอ้ฟิวใจเย็นสิ
มันกระโดดมาเลย
ตายไหม
ไม่ตาย
ลดกี่หลอด
น่าจะสีมั้ง
โอ้ฟิวยังนับเลขไม่เป็นอีก มา
เคลียร์ไปตีพี่โรมแล้ว
เราจะเดินไปมาทำไมเราไม่คาบตัวคาบไว้ในครั้งนี้เลย ยังไงเราต้องคาบตัวคาบไปแล้ว
มันมีข้างบนอยู่อ่ะ
ฟิวคาบไว้ทิ้งไว้ ให้มันเถอะปล่อยมันกันแหละที่ดีแล้วก็คราบประตูมีในกล่องปะ
ประตู
มันต้องเหลือสักไม่ได้มันเหลืออันเดียวเราคาบใหม่เลยก็ได้ ข้างๆบ้านเนี่ยมันมีแมงมุมอยู่ นี่ เอาอะไรเอ้ยมีตัวบิ๊กเอาตัวบิ๊กมาอุดก่อน นี่ ทีนี้มันก็จะเท่เป็นไง ห้องเก็บของใส่ปลาแป๊บหนึ่ง โอ้ย
ไม่ ดูก่อนว่าหนูทำอะไรได้มั้ง
มาติดป้ายไว้
เราดูหนูกินเนื้ออยู่ดีๆมีดอกไม้
ฟิลไปมีเอ้าทำไมมีอ่ะป้ายมันที่ดี ที่เหลือไปการคราฟกล่องซึ่งเราพี่ต้องให้ฟิลไปตัดไม้ เพราะกล่องต้องใช้เยอะมากเลย ไปเราไปตัดไม้กันดีกว่าไป let's go เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันพอเปล่า
แล้วเราจะไปค้าไปปุ๋ยทำไม
นะ อันนี้ไปกล่องเก็บอาหาร อาวุธ แร่ แร่ กล่อง อันนี้ก็คือไม้โอเค
เอ็นมาโล
ซึ่งเหมือนพี่ต้องการไม้
โอ้เอ็นมาโล
พี่ต้องการไม้อีกแล้วเหรอ
เอ็นมาโล
อ๋อไปว่ะเราลืมไปได้ไงว่ามันต้องมันเรามี emerald เราไม่ทำปะ
เอ็นมาโล
มันมีสองอันฟิลไปคนละมันมี emerald ใต้เนี่ย คนละใช่ป่ะ เฮ้ยต้นกระดอบอะ เก็บไปปลูกก่อน
หนูเก็บไว้ในกล่อง
เราตัดมัดแล้วก็ปลูกใหม่ แล้วมันก็เยอะโอ้โหต้นนั้นต้นนี้ปลูกต้นนั้นนานมันก็ไม่โตสักทีมันอยู่ใต้ดินเอง เมื่อกี้เราใช้เลยเหรอ พี่ต้องฟิวไปตัดไม้พี่ดิไม้ดำนะ เอ้ยฟิว
ไม้
ดอกไม้เท่ๆไป ตัดไม้ดำนะ
เอาเกียร์
เอาแค่ต้นนั้นละเพราะพี่จะเอาป้ายมาปักของว่าอันนี้คือต้น ว่าอะไรคืออะไร ไปเปลี่ยนบ้านโศกังของเราด้วย
จุงกัง
บ้านโศกังของเรา โคตรบ้านติดกับเหมืองของบ้านของทุเรศอะ ไม่อยากไม่รู้เดี๋ยวว่านี่คือบ้านอะ เปลี่ยนเป็น stone brick เรามี stone brick เหลือนี่
ก็หนูให้ไป
ไม่มี stone brick มันจะเมื่อฟิลขึ้นมาได้เลย
เอ้ยนี่ ตักให้
คือขึ้นมาเถอะ เนี่ยน้ำมันมาจากข้างบนอะมันเหมือนมันละลายป่ะไม่รู้ เอาแล้วทำอะไรทุบอะไรเมื่อกี้ต้นหญ้า
ไม่ใช่ปลูกต้นไม้
เอามา เอาไม้มาพี่ไม้
นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อต้นนี้ไม้เบิร์ดเอามาพี่ โอ้แล้วมันปลูกต้นนี้ไม่ได้ เอาไปคนเอาไม้มาพี่สิ
อืม
เออนั่นแหละไอ้หนู
ขอนอน
เดี๋ยวเข้าไปนอนกันนั่นแหละ
กินเนื้อต่อไป
เราต้อง ครับ
ตก
ป้าย 3 4อาหารอาวุธไม้ไม่พอเอ้ยพอเปล่าด้วย ฟิลเอาอันนี้ไปปลูก